แนะนำสินเชื่อตัวล่าสุดที่เน้นเหมาะกับคนที่อยากจะกู้เงิน แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะไปกู้เงินที่ไหนดี กู้แล้วไม่เคยผ่านหรือแม้แต่ใครที่อยากจะกู้เงินไม่มากนัก แค่พอจะเอามาหมุนต่อในชีวิตได้ แนะนำให้สามตัวเลือกที่ถูกกฎหมายแล้วก็เพิ่งจะเปิดรับสมัครได้ไม่นานมานี้เอง หมดปัญหาเลยนะ ใครที่อยากจะกู้เงินแต่ลืมไปว่าที่ไหนเขามีให้กู้บ้าง เริ่มกันที่แอปกู้เงินกันก่อนเลย เพราะว่าสะดวกดีไม่ต้องไปสาขา คลอดมาได้สักครึ่งเดือนนี้เอง ตัวนี้คือสินเชื่อดิจิทัล First Choice Play Plus ตัวนี้เนี่ยมาแทนสินเชื่อ Snap Card นะที่สมัครผ่านแอป YouTube ผ่อนของได้กดเงินสดได้ สมัครได้ทุกอาชีพแบบไม่ใช้เอกสาร แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะขอเอกสารเพิ่มเติมนะ ซึ่งในส่วนนี้ไม่ต้องรอคำเชิญใดๆ แล้วก็ สิบ นาทีรู้ผลการอนุมัติ ในส่วนนี้คุณจะได้วงเงินอยู่ที่ สามพัน จนถึง สองหมื่น บาท แต่ว่าผ่อนได้นานแค่ ห้า เดือนจบนะ ดอกเบี้ยคิดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็จะให้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนนี่แหละ ฉะนั้นผู้สมัครต้องมีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี รายได้ หนึ่งหมื่น แล้วก็ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ของ First Choice มาก่อนด้วย มากันที่ตัวที่สอง ตัวนี้สินเชื่อต้อนรับเปิดเทอมธนาคารออมสิน วงเงินสูงสุดคือ หนึ่งหมื่น บาท เพิ่งคลอดมาได้เกือบเดือนแล้วก็จะให้เวลาอีกสองเดือน จะปิดรับสมัครในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะต้องรีบสักหน่อย ตัวนี้จะช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาค่าใช้จ่ายผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอม ไม่ว่าจะเป็นค่าชุดนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าโน่นค่านี่อีกจิปาถะ ดอกเบี้ยก็คิดคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้หนึ่งปี ตกผ่อนเนี่ยเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ก็จะเหมาะกับผู้ปกครองของนักเรียนนะ หรือผู้ปกครองของนักศึกษา ที่ทำงานแล้วก็มีรายได้ รวมทั้งมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี ไปสมัครได้ที่ออมสินทุกสาขาเลย ส่วนเอกสารต่างๆเนี่ยอยากให้โทรถามสาขาก็ก่อนเพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าแต่ละอาชีพนั้นก็ใช้เอกสารไม่เหมือนกันด้วย และสุดท้ายสินเชื่อเงินด่วนคนดีธนาคารธกส ตัวนี้ก็เปิดมาได้ร่วมสองเดือนแล้วล่ะ แต่จะปิดรับสมัครก็คงจะอีกนาน ประมาณ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเลย ก็จะเน้นให้สินเชื่อกับกลุ่มอาสา อสม อสส นี่แหละ ให้กู้ได้ถึงสูงสุดคนละ สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุด จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน ในส่วนนี้จะหักค่างวดอัตโนมัติกันเลย เดือนละ ห้าร้อย บาท หรืออาจจะจ่ายมากกว่า ห้าร้อย บาทก็ได้ ก็แล้วแต่กำลังไหวของแต่ละคน ตัวนี้จะดูภาระหนี้ดูโบโรด้วย ฉะนั้นเวลาไปสมัคร ไปสมัครที่ธนาคารธกสได้ทุกสาขา เตรียมบัตรประชาชนตัวจริง บัตรสมาร์ทการ์ด อสม หรือว่าอสส สมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน ที่เป็นอสม หรือว่าอสส เหมือนกัน